ดอกไม้ตามฤดูกาลพี่น้องหมาอีหยังดอกงามงาม กินไม่ได้ แต่ชมได้กินไม่ได้ กินไม่ได้ กินไม่ได้ไม่ได้ไตไต ตาไหลไตไตตาไหลตาไหลไตไต จริงท้อผมว่าบอกแตงมันหลายหม่องอยู่ได้พี่น้องนั่นบอก อันนี้บ่อึดบ่อยาก ไปแน่หน้าแน่หลัง แน่ขึ้นแน่ลงแต่ว่าจะแซ่บคือกันบ่ดกนี่จะย้ายต้นกันบ่มีน้ำมีนวลเนาะ ขอในเด้อเจ้าที่เจ้าฐานเด้อพี่ ดกมาขอ เอาเป็นยาระบายให้คนกินสิบ่ได้บุญกว่าติคะสิบ่ดีว่าว่าจะมันหล่นถิ่น โอ้ยลมลมลมให้ถือมีดลมใช้มีดแถม ป้าดโถพี่น้องก็สะอ่อน เอาของข้าวเมามาฝากด้วยจ้าพี่น้องบ้านเจ้าเอิ้นอีหยัง บ้านข่อยเอิ้นมาข้าวเมา แต่ว่ามาทีหลังมันก็จะสุกอยู่แน่นอนยายเนาะ บ่มีแห้งได้หักกว่านั้นทีเดียวนี้ โลนหมด เอายัดใส่ในถุงเราก่อนยายเอายัดใส่ในถุงผ้าก่อน เดี๋ยวค่อยเอาอีกถุงหนึ่งออกมา ผู้นายยายก่อนตัวยายยายอันนี้สมสมศรี ข่าวข่าวเงียบหายไปสองสามปี นึกว่าไปได้ดี ยายสมศรีมารักมากเขาเมา
เดี๋ยวว่ามาลากเอา
ข่อยก็รัก
แต่ว่าข่อยมาปลูกไว้ที่กายนี่
ไม่รักน้อยแต่รักนานนานยายยายเขาว่าเอาในมันวานไว้กระถางเขาเบิ่งดูบัดนี้เขาดูแลเอาต้นเดียวเขาก็กินว่าหมดแล้วถ้ามันขึ้นแบบนี้เอาใช้มันคันมันที่แดงเขาใช้ต้นน้อยถังน้อยก่อนน่ะนะมันใหญ่มากเขาเอาถังใหญ่หั่นนะมันหลายแล้วจะเกี่ยวแบบไหนนะยายเนาะสวัสดีเนาะ สวัสดีจ้ามาเด้อมารักเขาเมา เขาเมาแล้วเขาเมาสวนหลวงไต้หวันนะจ้าเขาปลูกเป็นไม้ประดับ แต่เราไปประดับท้อง <laughs> เขาประดับสายตาเขาบำรุงสายตาแต่เรานอนบำรุงท้อง เป็นยาระบายอ่อนๆนะคะขี้หลอกขี้ไหลไม่ว่ากันค่ะเขาชอบใครชอบมันผู้ไหนอยู่ที่ดินกับอาญะอยู่ บางแน่อยู่ที่ดินกับอาญะอยู่บางแน่ มันบางมันบางงามมันบางงามก็จะหมองเขาเอาดิเนาะ หมองเขาเอามันจะเป็นก้อนก้อนนี้อันนี้มันเป็นก้อนบันได อ่าตัวพี่น้อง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  พวกเจ้าพากันมาส่อง มามองมาหลักน้ำกัน <laughs> สุกแล้วค่ะสุกแล้วค่ะ สุกสุกเพิ่มแล้วค่ะคุณขมเมาเยอะแยะมากมาย จะเอาไปทำอะไร แต่ไม่ใช่ของเรามันเป็นของรัฐบาลเขาปลูกประดับเด้อพี่น้องบ้านเขาบ่กินเด้อบ้านเขากินแต่พืชแต่พือ สิทิมก็จะได้สิบายก็ย่านเขาจับนั่นแล้วเอาจังไรพี่น้อง งามบ่พี่น้อง งามบ่งามบ่พี่น้อง ต้อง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  งามคักบ่เอาข่อยว่ามีคนบุกเข้าไปอยู่ได้นี่เห็นว่าห้อยบุก คนบุกเข้าไปว่าจะว่ามันยังกับแบบลางคนหูจักลางคนมันคือยังคนแก่เขาก็สงสัยซื่อล่ะคนคนไทยนี่เขา รู้ว่าหมากขะเมาเนาะ เขาปลูกประดับไหมพี่น้อง ไม้ประดับ ไอ้สวนหลวงเขาปลูกแต่ข่อยบ่เห็นหมากทองแรงก็เห็นหมากทองแรงก็สิดี ขะเมาเด้อจ้า ชาติพี่น้องผักบุ้งแห้งแห้งงาม วันหนึ่งพายุมาหลายๆน้ำมันมันแห้งแล้ววันนี้กำลังงาม ผักบุ้งจีนหรือผักบุ้งไทยผักบุ้งอะไร เอาไปพัดเอาไปลวกนะยายเนาะ บุ้งบุ้งค่ะบุ้ง งามค่ะงามแรงงามแท้งามว่างามบ่มี บ่มีผู้ใดเทียบท่ากินได้บ่พี่น้องหมากอีหยังนี่จะว่า จ้า
ไปหากินหลาย
บ่ได้กินถ่ายคลิปไปซื้อ แต่ว่ามาฝากกับเจ้านี่มันก็ยังมาโกยได้ยาย
บ่แม่นดอก
กินแล้วเมืองเนี่ยนะบัดหาเป็นนางฟ้าเนี่ย <laughs> กินมาจะได้เป็นนางฟ้านางสวรรค์ เอ้ยกินถั่วที่ถั่วแดนแล้วปงออกมาคันมันปงออกมาคือลิงนี่ก็จะยังไป ถ่ายเอาวิวกัน ถ่ายหาคอนเทนต์กัน เมื่อนั้นข่อยมาแม่อันอันก็ได้ป้อมฝนตกเมื่อนั้นเนาะอันน้ำตกน้อยงามงามมันไหลเป็นน้ำตก <laughs> ถ้าอันน้ำขันฝนบ่มามันก็บ่เป็นน้ำตกให้เนาะ มาสิพาไปเบิ่งบ้านเฮาบ้านนั่นค่อยมาเอาต้นนี้ถ้าสิเอา เพราะว่าเฮาเฮา มันถือไปบ่ได้นะมัน จ้ามาเด้อพี่น้องมาเบิ่งอาหารนอกอาหารคนก็ได้เรื่องมันเอาไปตำนี่ยายนี่ เพราะว่าถ้ามันเป็นขั้นๆข้ออยู่เลยค่ะว่ามันดอกเนาะ อาหารนอกแต่ว่านอกกินได้คนต้องกินได้ที่ค่ะว่า พุ่นน่ะ จะเห็นเนาะ จะว่าเห็นอยู่พุ่นน่ะ
เห็น
จะค่อยมาแล้วบ่แม่นติบังนี่
ก็จะมันบ่ยังบ่สุกอยู่
มันว่าสุกแต่ว่าหันมันสิอัน อันนี้คนกินได้พี่น้อง หมักขะเมา แต่มันมันบ่มันบ่บวบคือยังหมองเอาเด้เนาะ ตรวจใส่ปากก่อน อย่าเพิ่งเอาอย่าเพิ่งเอาข่อยจะพาจะไปเอาหมองเบิ่งหมองหันหมองหันมันจะมุกกว่านี้ ขันเอาแล้วข้างค่ายไปย่ามมันสิทำ <laughs> โอ้ยหมักขะเมาพี่น้อง เจ้านี่มันมาใกล้น้ำมันก็เลยบ่น้อยใหญ่ปานใด ชมวิวชมวิว อย่าเพิ่งเอาอย่าสนไปพาจะไปเบิ่งหมอง จำไปไหวบ่ ถ่ายไปลงคลิปก่อน หาคอนเทนต์คอนเทนต์นี่ยังเนาะ อันถ่ายหมาถ่ายแมวถ่ายขี่ ต้องรอจังหน่อยอยู่นะ มันเอากับผ้ายายพอมามันจะสุกเลยมองหันตามันอย่างว่างาม นะเธออันนี้กำลังจะเอิบแต่กินไม่ได้สวยแต่กินไม่ได้ หาถ่ายถั่วทิพย์ถั่วแดน เมื่อย ต้นเขียวๆถ้ามันสุกมันจะแดงโอ้มันจะเหลืองพี่น้องมันจะเป็นสีส้มแต่ว่ากินไม่ได้ค่ะกินไม่ได้ เขียวชะอุ่มมันพุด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 
แล้วก็ก็กูไปสุดที่
มาแม่ ค่อยๆย่าง เนี่ยน้อยดีมันเป็นอย่างสี่พี่น้อง ต้นต้นเอ็นเต้นแต่มันกินบ่ได้เด้อฮะ เนี่ยมันสุกมันจะเป็นสีนี่ อ้ายพูดฟ้าฟ้า ค่อยๆย่าง